สวัสดีจ้าทุกๆคนมามาพี่แบมสิพามากินตำมึกมึกอีหยังกับบ่จักเด้อมึกตัวน้อยๆแม่จ้ะมึกกระดองหรือว่ามึกมาตอมึกกระต่อยกับบ่จักเนาะลูกชายซื้อมาฝากจ้าแช่ช่องแข็งมาเอามาลวกพี่แบมก็ตำใส่แครอท ตำใส่แรดีเซอร์ แล้วก็ตำใส่ บักฮุงน้อยๆ แพงไว้กินหลายๆเทื่อเนาะตำบักฮุงเทื่อละน้อยมาจ้ะมา กินกับข้าวสวยเด้อมื้อนี้เบิ่งดูผัดกะเพรา หมูสับที่เฮ็ดให้พ่อใหญ่ลาดนั่นล่ะมันเหลือเขามากิน บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวดอกเด้อจ้าเพราะว่า พี่แบมบ่ค่อยถนัดกับข้าวเหนียวเนาะอยู่สุรินทร์พี่แบมเกิดอยู่สุรินทร์บ้านเขตหน้าเขาเจ้าเนาะ อืม ถึงหวยกันบ่จ้า ก็อดใจมือบ่ได้เนาะ อืมแซ่บ ก็จะต้มเส้น ข้าวต้ม กินกับข้าวนั่นแหละมันจึงอยู่ท้อง พี่แบมสิเป็นคนกินเร็วแน่เด้อจ้ะ แนมนำกับบ่ทันล่ะ คลิปกินพี่แบมก็สิบ่ส่วนคุยหลายเนาะ อืม แคบหมู น้อง น้องคนไทย เขาเจ้าหูจักกันหลายปีแล้วเนาะหูจักกันอยู่โรงเรียน เพิ่นเปิดร้านขาย พวกเนื้อพวกหยังเพิ่นขายหมูพี่แบมเลยไปเอา สั่งหมูน้ำเขาเจ้า สั่งหมูสามตัน สามโล สั่งปลาซาบะ สามถุง สามถุงร้อย ไปเอาน่องเลยทอด ทอดอันนี้ให้แคบหมูให้ให้มาซิม เห็นเขาทอดให้พี่แบมก็เลยซื้อ ซื้อมาครึ่งโลนี่แหละห้าร้อยห้าสิบก้น แซ่บเด้อจ้ะ มาเด้อมาเด้อเออทุกคน ทั้งติดค้างหลายๆเรื่อง ติดค้างเล่า หลายๆเรื่องน้องเอ ของน้องเอนะ น้องเอผู้หมวด แล้วมาติดตามพี่แบม แล้วน่ารักน่ารัก รวยพร้อม ใจดีพร้อม ที่นี่ลองผีเนาะ ว่าผีมีจริงบ่ พระขามาด้วยจ้ะ ผีอะมีจริงจ้ะ อือ มันบอกกินไปน้ำบอกไปน้ำมันก็ ต่ำทวนใส่น้ำเด้ เขาเธอบางไง ถามกันก่อนถึงหวยกันบ่จ้า ซื้อเมื่อพันหา บ่ถือเลย ฝันว่าผู้ชายมาบอกว่าหวยออกสามหนึ่งเจ็ด ตัดเลนแต่หนึ่งเจ็ด เกือบแม่นถือไงเงือบอยู่หวยออกหนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ฝันเมื่อคืนน่ะจ้ะ แต่บ่ได้บอกพี่บอกน้อง ซื้อแต่หนึ่งเจ็ด ซื้ออยู่ซื้อสามศูนย์เจ็ด ฝันจ้ะฝันว่าผู้ชายมาบอกว่าหวยออกและเด้อสามสามศูนย์เจ็ดไอ้สามหนึ่งเจ็ด บอกคิดว่าสิมีศูนย์ ฉันคิดว่ามีศูนย์ถึกแล้ว ว่าเป็นอย่างของเนาะอยู่หนาวไหม มันหนาวไหมจ้ะ อืม แสบคักแสบแน่มันละแสบจ้ะมาเด้อจ้ะ อืม กินแล้วก็สิพาไปย่างได้เป็น ไปย่างเรื่อง ฟังเรื่อง สิได้ไปย่างบ่บุมื้อนี้ สิได้ไปย่างบ่บุมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามัน มันเที่ยงแล้วแหม เก็บเงินเก็บซ่าน หมึกจับ กรอบดีดี อืม ไม่น่ากิน ไม่ซ้อนกลาง นั่นแหละจ้ะ คือว่า หลายๆคนเนาะ ทั้งบักฮุงทั้งแครอททั้งบักทั่ว ทั้งหลายดีจ้ะ จำได้กัน ไม่ผู้หญิงไทยอ่ะ ต้องถามเจ้าของก่อนเด้อจ้ะว่า เจ้าของจากไหนฝรั่งเพราะหยัง เดี๋ยวนี้มันกะแต่ละประเทศกับเขายากค่อนข้างจะไป ขอวีซ่ายากบ่คือสมัยสิบ สิบยี่สิบปีที่แล้ว ก็ต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่า จะว่าการสื่อสารก็ง่ายเนาะเดี๋ยวนี้ ป๊าดพี่แบมกินข้าว เขาไปฟัง เขาไปฟังในคลิปเว้าพี่แบมนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวสิเว้า อัดคลิปเว้าเรื่อยๆ พี่แบมมี เอฟ ซี คลิปกินละเด้ เอฟ ซี ก็ โทรมาด่าว่าสั่นเด้ เอฟ ซี คลิปกินอะ ว่าเป็นหยัง อย่ากินรู้รู้หลาย ถ้ากัดอ้วนเมื่อไหร่วะสั่นกินน้ำพี่แบมเลิกๆขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อืม มีแต่น้ำปลาร้าในขวดง่ายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ รอให้น้ำปลาร้าพี่แบมหมด ปลาร้าขวดนะแม่จ้ะหมดสิต้มปลาร้าที่เจ้าของเฮ็ด กิน โอ้ย เจ็บใจซื้อหอยบ่ถึก เจ็บใจครับ อืม มึกหน่อยๆนี่ก็แซ่บเด้ออืมมึงดู มึงดูจ้ะ โตตาหักเอาเปาะอยู่ อืม พี่แบมกินข้าวจานนึง สามสี่คนกิน มันบ่อ้วนได้จังไดวะติ นำมันลงไปวะติ แปดสิบปีก็กินบ่ได้แล้ววะติ อืม แปดสิบเก้าสิบกินบ่ได้นั่งไห้ได้บ่นี่ บ่นั่งไห้ธรรมดาเด้ แม่นแต่กินก็ว่าบ่ได้กินเด้ ว่าลูกหลานบ่ให้บ่ให้กินว่าติ แปดสิบปีเก้าสิบปีบ่มีฟันเกี่ยวเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นอย่างหยังตอนนี้นำมันไปโลดอย่าไปหาอด พี่แบมบ่อดเด้ เพราะว่าแฟนพี่แบมฮัก พะนะ ฮักในความเป็นเฮาเนาะ บ่ได้ฮักในหุ่นเฮา ลูกค้าเขามานวดเขาก็บ่ไม่บ่ได้มานวดนำหุ่นเฮา เขามานวดนำเฮาเฮาแก้อาการได้ แฮ่งแม่เอหมอนวดอ้วนก็แฮ่งมัก อือ ว่าติคือแล้วเขาค้างเจ้าของได้นี่ นี่ก็ซอยว่าติ อืม หั่นแหละดีจะเป็นแว่นๆ พี่แบมเริ่มกินเผ็ดได้แล้วเด้นี่ ตะกี้ห้าเม็ดกับเผ็ด เดี๋ยวนี้ถ้าบ่ยี่สิบเม็ดบ่บ่แซ่บ บ่นอนออกหอนท้องบ่แม่นพี่แบม ฝึกไว้ปัญหาไปไทยได้ไปกินร้านลุงโจ อืม มันก็แซ่บ กินทั้งมือทั้งส่วนเลยได้เป็น อืม เขาหลายโพด เป็นยังว่าสี่คนกินเขา จำพี่แบมกินผู้หนึ่งผู้เดียว อืม เป็นน้ำจีนมาเศร้าเนาะ อืม จะเข้มอย่างได้เป็น จะเข้มปลาหมึกจะเข้มน้ำปลาร้าได้เป็นจะปลาน้ำปลาได้เป็น จะแคบหมูได้เป็นนี่โอ้ย ไตคอย ลงคลิปกินปีเดียว พี่แบมหายไป ตายแล้วสิถามหาพี่แบมว่าพี่แบมไปไหน ไปรักษาตัวจ้ะ กินเข้มหลาย ฉันไพ่ว่าคลิปยาวกะรีเอาเด้อจ้ะรีเบิ่งเอา เบิ่งช่วงนี้ กินแซ่บๆ คำใหญ่ๆ คลิปนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อ อืม เบิ่งกันนะ สิกินให้มันหมดเนี่ยแล้วหน่อยๆ ข้าว คลุกกะเพรา ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจพี่แบมเด้อจ้าขอบคุณจ้า ขอให้ เอฟ ซี พี่แบมที่น่ารักทุกๆคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าร่ำรวยเงินทองสาธุสวัสดีค่ะ